โอเคครับหัวข้อถัดไปครับเรื่องของ พลังงานของแก๊สครับมันคืออะไรนะครับแก๊สเนี่ยสามารถเอาไปเป็นพลังงาน ได้อยู่แล้วเนาะเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับว่าแก๊สเนี่ยมันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเนาะนะครับโอเคง่ายๆเลยก็คือสมมติว่า เปรียบเทียบง่ายๆสมมติว่าเหมือนเดิมเลยครูมีภาชนะอยู่ใบหนึ่งตึก อาจจะเป็นถังอะไรก็ได้ถังแก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับ ภายในถังเนี่ย มันแน่นอนครับว่าถ้าแก๊สยังไม่หมดนะภายในถังก็ต้องมี โมเลกุลของแก๊สใช่ไหมที่กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ โมเลกุลของแก๊สที่กำลังวิ่งอยู่ในถังนะครับโอเคมันก็วิ่งไปมาอยู่ในถังเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราอยากทราบว่าภายในถังเนี่ยมีพลังงานเป็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยแก๊สตัวนี้ให้พลังงานเท่าไหร่นะครับแน่นอนพลังงานที่เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นเนื่องจากแก๊สเนี่ยมันเกิดการ วิ่งถูกไหมเพราะนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะว่าเวลาวัตถุมีการเคลื่อนที่แก๊สก็เป็นเหมือนกับวัตถุวัตถุหนึ่งเนาะเวลามันมีการวิ่งมันมีการเคลื่อนที่แสดงว่าแก๊สแต่ละตัวก็ต้องมี ความเร็วใช่ไหม มันวิ่งด้วยความเร็วค่าหนึ่งนะครับดังนั้น พลังงานอะไรเอ่ยที่เกี่ยวข้องกับ การที่วัตถุมีความเร็ว พลังงานจลน์ไหมที่เรียนมาตอนม.4 วัตถุมีการขยับมีการเคลื่อนที่มีความเร็วก็จะมีพลังงานจลน์ดังนั้นที่เราบอกว่าพลังงานของแก๊สมันก็คือพลังงานจลน์นั่นเองครับ ที่เราบอกว่าแก๊สเนี่ยมีพลังงานเนี่ย พลังงานที่พูดถึงเนี่ยมันก็คือพลังงานจลน์ครับ พลังงานของแก๊สมันก็คือพลังงานจลน์นั่นเองครับเพียงแต่ ไอ้พลังงานจลน์เนี่ย นะครับเขามักจะชอบเรียก มันว่า พลังงานภายในครับ พลังงานของแก๊สเนี่ยเรามักเรียกมันว่าพลังงานภายใน แต่เนี่ยเขาเขียนอยู่ด้านหลังแต่แท้ที่จริงแล้วไอ้พลังงานภายในมันก็คือพลังงานจลน์ครับตัวเดียวกัน เรียกให้มันสวยหรูแค่นั้นแหละ พลังงานภายในก็คือพลังงานจลน์ตัวเดียวกันดังนั้นครูก็จะเขียนว่าพลังงานจลน์มันก็คือ พลังงานภายใน พลังงานภายใน ตัวเดียวกันครับ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสมมติว่ามีถังแก๊สหนึ่งถัง พลังงานทั้งถังเนี่ยแก๊สหนึ่งถังเนี่ยให้พลังงานเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ไงนะครับมันก็มีหลักการคิดง่ายๆเลยครับนักเรียน พลังงานของแก๊สเนี่ยนักเรียนครับเขาใช้เป็นตัว U ครับ ตัว U ตัว U เนาะพลังงานของแก๊สเนี่ยเขาใช้เป็นตัว U ครับ พลังงานของแก๊ส1ถัง1ภาชนะ1ขวด1อะไรก็ตามเราหามันยังไงวิธีการง่ายๆเลยก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าแก๊สแต่ละตัวมีพลังงานเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ว่าสมมติว่าแก๊สมีล้านตัว เฉลี่ยแต่ละตัวมีพลังงานเท่ากับ10แก๊สมีล้านตัวดังนั้นพลังงานทั้งหมดก็ต้องเป็นไง ก็10คูณกับล้านถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังงานของแก๊สหาได้จาก พลังงานจลน์เฉลี่ยของแต่ละตัว เห็นไหมครูเขียนเครื่องหมายบาร์บาร์คือเฉลี่ยแต่ละตัว เอาไปคูณกับ จำนวนตัวทั้งหมดครับ เสร็จแล้ว พลังงานเฉลี่ยของแต่ละตัว คูณกับจำนวนตัวของแก๊สทั้งหมด นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นพลังงานทั้งหมดทั้งระบบเนี่ย เป็นเท่าไหร่ครับนี่วิธีการหา ง่ายๆเลย นะครับดังนั้นไม่งงนะ เขียนคำบรรยายก็ได้ครับ EK bar ก็คือ พลังงาน เฉลี่ยของแต่ละตัว พลังงานเฉลี่ยของแต่ละตัว คูณอยู่กับ N N ก็คือ จำนวน โมเลกุลทั้งหมดของแก๊สครับ จำนวนโมเลกุลทั้งหมดของแก๊ส นั่นแหละคูณกันปุ๊บก็ได้พลังงานทั้งภาชนะเลยนะครับ โอเค พอได้ใช่ไหมครับสูตร ไม่น่ายากเกินไปนะ โอเค เขียนนะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับนักเรียนสามารถเอาสูตรนี้ไปหาได้เลยนะพลังงาน ภายในทั้งหมดของแก๊สเนี่ย หาจากสูตรนี้ได้เลยนะครับหรือเขาบอกว่า ถ้าใครจะไม่ใช้สูตรนี้ในการหา นักเรียนสามารถหาได้จากอีกสูตรหนึ่งก็คือ กฎของแก๊สอุดมคติครับ นักเรียนสูตรกฎของแก๊สอุดมคติว่ายังไงแล้วนะ ต้องเอามาใช้ละ P คูณ V มีค่าเท่ากับ N R T เท่ากับ N K B T เขียนตั้งไว้เลยครับนักเรียน ต้องเอามาใช้แล้ว นี่คือกฎ ของแก๊สอุดมคตินะครับเขียนไปก่อนเลย แล้วกฎของแก๊สอุดมคติครับ มันเกี่ยวข้องกับพลังงานของแก๊สยังไงนะครับ นี่ครูเขียนครู mark ไว้แล้วด้านขวา นะครับ ครู mark ไว้แล้วด้านขวา ให้นักเรียนดูตรงนี้ ตรงนี้ เขาบอกว่า ในชีวิตจริงเนาะเราพบว่าแก๊สเนี่ยมี ทั้งที่เป็นแบบแก๊สอะตอมเดี่ยว กับแก๊สที่เป็นพวกอะตอมที่อยู่กันเป็นคู่ๆนะครับ แก๊สอะตอมเดี่ยวที่อยู่แบบเดี่ยวๆมีอะไรบ้างก็คืออย่างเช่น นี่คืออะไรนี่ ฮีเลียมนีออนอาร์กอนซีนอนพวกนี้เป็นแก๊สอะตอมเดี่ยว กับแก๊สบางชนิดที่มันชอบอยู่กันเป็นคู่ๆก็คือ แก๊สไฮโดรเจน แก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจนนะครับโอเคมีทั้งอะตอมเดี่ยวกับอะตอมคู่นะครับซึ่งหลักๆในระดับม.ปลายโจทย์จะออกแก๊สอะตอมเดี่ยวครับนี่ ขยันออกเหลือเกินแก๊สอะตอมเดี่ยวนะครับโดยเขาบอกว่า วิธีการคำนวณพลังงาน มีหลักง่ายๆก็คือ ให้นักเรียน ใช้ตัวเลข3/2ครับ แก๊สอะตอมเดี่ยว ให้นักเรียนคูณ3/2เข้าไป คูณ3/2เข้าไปคูณเข้าไปตรงไหนก็คือคูณเข้าไปในสมการของแก๊สอุดมคติได้เลย นี่ถ้าเขาถามว่าแก๊สมีพลังงานเท่าไหร่ให้นักเรียนนี่เลยใส่3/2ไปทุกพจน์3/2 3/2และ3/2เสร็จแล้วครับ นี่คือสมการที่ใช้ในการหา พลังงานของแก๊ส พลังงานคือ U เนาะ หาได้เลยครับ นี่คือสมการหาพลังงานของแก๊ส ใส่3/2เข้าไปด้านหน้าตรงนี้จบเลย เวลานักเรียนใช้ไม่ใช่ว่าเอามาทั้งยาวนะไม่ใช่เลือกมาสักตัวหนึ่งอย่างเช่น ถ้าโจทย์กำหนด ความดันใช่ไหมโจทย์บอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งมีความดันเท่ากับ10 ปาสคาล ถ้าเขาให้ความดันเข้ามานักเรียนจะใช้สูตรไหนหาพลังงาน ให้ความดันหรือให้ P มาก็ใช้สูตรไหน ก็ต้องเป็น3/2 PV เห็นไหม ถ้าโจทย์บอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งมีอุณหภูมิเท่ากับเท่านี้ ให้หาว่าแก๊สมีพลังงานเท่าไหร่ก็ใช้สูตรไหน สูตรไหนที่ติดอุณหภูมิบ้าง กลางได้ไหมก็3/2 nRT เห็นไหมก็เลือกมาโจทย์แต่ละข้อเนาะไม่ใช่ว่าเอามาใช้ทั้งยาวนะไม่ ดูว่าโจทย์ให้ตัวแปรไหนมาก็เลือกมาใช้ ดังนั้นเลยวิธีการจำคือพลังงานใส่3/2หาพลังงานเนี่ยให้ใส่3/2 3/2นะครับพลังงาน ตึก ต้องการหาพลังงานให้ใส่ก็ใส่ไปเลยครับ3/2ครับ เคลียร์ นะครับเลือกสมการให้ถูกนะครับสำหรับโจทย์แต่ละข้อนะครับ มีตัวอย่างสักข้อไหมจะได้เห็นภาพ ขอสักข้อหนึ่งข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับข้อที่หนึ่ง โอเคข้อที่หนึ่งครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนหาพลังงานจลน์ของโมเลกุลของแก๊สครับ หาพลังงานจลน์ของแก๊ส ซึ่งเป็นแก๊สที่มี ปริมาตรเท่ากับ1ลิตร ปกติเนี่ยปริมาตรมีหน่วยเป็นอะไรครับ ปริมาตรเนี่ย หน่วยที่นิยมใช้ก็คือ ลูกบาศก์เมตรไหม แปลงยังไงแล้ว แปลงจากลิตรเป็นลูกบาศก์เมตร ลืมแล้ว ความเป็นจริงเพิ่งเคยทำไปเมื่อหัวข้อก่อนหน้านี้เอง ครูเคยสอนไปแล้ว อยู่ตรงไหนแล้ว นี่300 ลิตร แปลงยังไงนะให้หารด้วยเลยนะ หารด้วย 1,000 แปลงจากลิตรเป็นลูกบาศก์เมตรอย่าลืมหารด้วย 1,000 ดังนั้น1ลิตรก็คือ1หาร 1,000 ได้เท่าไหร่ 10กำลังลบ3ไหมลูกบาศก์เมตร นี่หารด้วย 1,000 1,000 คือ 10กำลัง3นะแต่ว่าย้ายขึ้นด้านบนไงก็เลยติดลบ กำหนดให้ความดันมีค่าเท่ากับ 2.2 ATM ความดันมีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางเมตรหรือว่าปาสคาลก็ได้ บรรยากาศนี่ไม่เอานี่เขาบอกวิธีการแปลงมาแล้ว กำหนดให้ความดัน 1 ATM มีค่าเท่ากับ 10กำลัง5ดังนั้น 2.2 ATM ก็คืออะไรครับ 2.2 คูณ 10กำลัง5นี่คือ P ครับ ให้ V กับให้ P มา แล้วหาพลังงาน พลังงานคือ U ให้ P กับ V มาสูตรไหนดี ก็เป็น U มีค่าเท่ากับ3ส่วน2 PV ไหมU มีค่าเท่ากับ3ส่วน2 P คูณ V นะครับก็คือเลือกพจน์นี้มาเนี่ยเลือกพจน์นี้มา นี่เลือกพจน์นี้มา3ส่วน2 P คูณ V เสร็จแล้วครับก็เป็น3ส่วน2 P ครับ 2.2 คูณ 10กำลัง5 V ครับปริมาตรเป็น 10กำลังลบ3ดังนั้นที่เหลือก็แค่จัดการคิดเลขแล้วแหละ ตรงนี้เลขไม่น่าคิดยากนะ2 1 2 2.2 หาร 2 ได้ 1.1 3 คูณ 1.1 ได้เป็น 3.3 ด้านหลัง5กับ3 5กับลบ3รวมกันเป็น5ลบ3เหลือ2ครับตอบ 3.3 คูณ 10กำลัง2พลังงานมีหน่วยเป็น จูล พลังงานมีหน่วยเป็นจูลนะครับ น่าจะพอได้ นะครับโจทย์ไม่น่าจะ ยากเกินไปนะครับ โอเคน่าจะพอได้นะครับข้อนี้ ซึ่งพลังงานเนี่ยนักเรียน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหม หรือมันคงที่ตลอดเลย ถ้าดูจากสมการ เปลี่ยนแปลงได้เนาะเพราะว่าถ้าดูจากสมการสมมติว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงพลังงานเท่าเดิมไหม ไม่เท่าความดันเปลี่ยน พลังงานก็ไม่เท่าเลยใช่ไหมครับแสดงว่าพลังงานของแก๊สเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลยครับนะครับนี่ไงครูเขียนไว้แล้วด้านใต้ พลังงานของแก๊สเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับ มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นครับถ้าเกิด โจทย์ถามว่า พลังงานมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าใด นะครับพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าใด ก็คือแสดงว่านักเรียนต้องการหา เดลต้า U ครับ U คือพลังงานแต่ถ้าเขาถามหาว่าพลังงานเปลี่ยนไปเท่าไหร่คือถามหาเดลต้า U วิธีการก็คือง่ายๆเลยก็คือให้นักเรียนเอาพลังงานตอนหลังลบพลังงานตอนแรกครับ พลังงานตอนหลัง ลบด้วย พลังงานตอนแรก คือได้คำตอบออกมาเลยนะครับ นี่จะได้คำตอบออกมาทันทีเลย พลังงานตอนหลังลบด้วยพลังงานตอนแรก นักเรียนก็ ไปคำนวณมาตอนหลังพลังงานเท่าไหร่ตอนแรกมันเท่าไหร่แล้วเอามาลบกัน ถามว่าแล้วคำนวณมาจากไหนก็คำนวณมาจากสูตรตรงนี้ไงนี่ไง พลังงานตอนหลังกับพลังงานตอนแรก ก็ดูด้านบนอ่ะสูตรมันมีให้มาแล้วคำนวณ แล้วเอามาลบกันนะครับ ขอสักข้อหนึ่งที่มีพลังงานเปลี่ยนไป ก็คือข้อ 4ครับข้อ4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 เนี่ยเป็นข้อสอบ ข้อสอบไอ้ที่มขอ่ะคนที่จะ ไปมใช่ใช่เอามาโอเคเขาบอกว่าเมื่อทำให้ ความดันของแก๊สชนิดหนึ่ง เราทำให้ความดัน มันมีค่าเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ความดันเพิ่มขึ้น2เท่าแบบนี้ให้นักเรียนกำหนดตัวแปรเลยนะ สมมติว่าความดันตอนแรกมีค่าเท่ากับ P แสดงว่าความดันตอนที่2มีค่าเท่ากับ 2P ใช่ไหมครับ2เท่า ความดันเพิ่มขึ้น2เท่าโอเค และกำหนดให้ ปริมาตรของแก๊สเนี่ยมันลดลงเป็นครึ่งหนึ่งจากตอนแรก ปริมาตรลดลงเป็นครึ่งหนึ่งจากตอนแรก ดังนั้นกำหนดเลยแสดงว่าตอนแรกสมมติว่าตอนแรกเป็นอะไรครับ สมมติว่าตอนแรกเป็น V แสดงว่าตอนหลังก็กลายเป็นอะไรครับปริมาตรคือ V ครับไม่ใช่ P สมมติว่า V1 มีค่าเท่ากับ V แสดงว่า V2 ก็จะมีค่าเท่ากับ V ส่วน2ไหมลดลงครึ่งหนึ่ง ความดันมันเพิ่มแต่ปริมาตรมันลด เขาถามว่า แล้วพลังงานเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้าความดันเพิ่มแต่ปริมาตรดันลด ความดันมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร พลังงานจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร มันเพิ่มขึ้น4เท่ามันลดลง4เท่า มันลดลง2เท่าหรือมันเท่าเดิมก็ถาม พลังงานจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ทำยังไงแล้วนะอยากหาว่าพลังงานเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ให้เราเอาอะไรนะ พลังงานตอน หลังใช่ไหมครับลบด้วย พลังงานตอนแรกครับ พลังงานตอนหลังลบด้วยพลังงานตอนแรกนักเรียนก็ไปหาตอนแรกเท่าไหร่ตอนหลังเท่าไหร่สิ เพราะว่า มันมีสูตรให้หาได้ไหมโจทย์บอกตัวแปรอะไรกับอะไรเนี่ย โจทย์บอก P กับ V ดังนั้นถ้าอยากหาพลังงานก็ควรใช้สูตรไหน กำหนดตัวแปร P กับ V ก็เป็น3ส่วน2 PV ไหม ก็ต้องเป็น3ส่วน2 PV โอเคก็แทนค่าเลยครับนักเรียน ตอนหลังก็เป็นอะไรครับ3ส่วน2 P 2 V 2เนาะ2คือตอนหลังเนาะลบด้วยพลังงานตอนแรกก็คือ3ส่วน2 P 1 V 1ไหมP 1 V 1นี่ไงเขาให้มาครบหมดแล้ว แทนค่าหน่อยว่าลบกันแล้วได้เท่าไหร่ ให้มาครบหมดละ มีใครแทนแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ ได้ศูนย์
เท่าเดิม
ได้ศูนย์ลบกันแล้วได้ศูนย์หมายถึงพลังงานมันเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนครับมันได้พลังงานเท่าเดิมครับ นี่ถ้าใครแทนดูเนี่ยมันจะเป็น3ส่วน2ใช่ไหมครับ แล้วก็ P 2เป็น 2P V 2เป็น V ส่วน2ลบด้วย3ส่วน2 P 1ก็คือ P V 1ก็คือ V ดังนั้นนี่ไง ตัวนี้กับตัวนี้ตัดทิ้ง นักเรียนก็จะได้ว่าพจน์หน้าเป็น3ส่วน2 PV พจน์หลังก็เป็น3ส่วน2 PV เหมือนกันเลยลบกันก็ต้องได้0ดังนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานใดๆทั้งสิ้นพลังงานมัน เท่าเดิมครับตอบข้อ4อ่ะข้อสุดท้าย ทำเองครับทำแล้วส่งการบ้านเลย ข้อนี้ข้อเดียวจบเลย
ตื่นแล้วข้อเดียว
แบบฝึกหัดชุดที่5อ่ะข้อนี้เอาเลยครับ แก๊สชนิดหนึ่งมีความดัน2 ATM มีปริมาตร4ลิตร เมื่อความดันเปลี่ยนกลายเป็น3บรรยากาศจาก2กลายเป็น3และปริมาตรจาก4ลดลงเหลือ2ถามว่าพลังงานภายในมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง พลังงานภายในมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง นักเรียนครับวิธีการดูง่ายๆคือเพิ่มขึ้นกับลดลงก็คือดูที่คำตอบถ้าคำตอบออกมาเป็นบวกแสดงว่าพลังงานมันเพิ่มขึ้นแต่ถ้าคำตอบออกมาติดลบ พลังงานลดลงครับอ่ะแทนค่าให้หน่อยข้อนี้